สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมขอเปิดแบบสั้นๆครับ วันนี้ผมจะมาเปิดตำนานบทใหม่นะครับของเด็กหนุ่มไฟแรงที่ชื่อว่า Bluemoon นะครับเขาจะมาเป็นผู้สืบทอดความยิ่งใหญ่ของ ซี อาร์ เซเว่น คริสเตียโนโรนัลโดและลีโอเนลเมสซี่ไป เดี๋ยวเราไปเปิดตำนานบทใหม่พร้อมกันเลยครับ โอเคครับ ชื่อแรกตั้งหมายกูชื่อโจชัวจอชัวเลยสักอย่างนะฮะผมขออนุญาตเป็น Bluemoon Bluemoon อยู่แล้วเพราะเราคือ Bluemoon เด็กหนุ่มไฟแรงเออนะฮะไปชื่อนามสกุลริชาร์ดสันนะตั้งมาให้ผมอ่ะไม่ไม่มันไม่ไทยถ้าเราจะบ่งบอกความเป็นไทย Bluemoon นามสกุลเทพซ่าเราจะบ่งบอกความเป็นไทย Bluemoon นามสกุลเทพซ่านี่โคตรไทยรู้จักกันในนามของก็ Bluemoon ไงคนภาคจะเรียกเราว่าอะไร Bluemoon ดิจะมีเหรอวะ Bluemoon เราไม่มันไม่ได้ชื่อดิแบบคนเขาจะตั้งกันนะ <laughs> โอ้โหมันนานจังลูกนี่ยัง A อยู่ B A อยู่เลยอะงั้นเอางี้ผมเล่นสุดตรงไหนเอาตรงนั้นเลยผมจะหลับตาแล้วก็เลื่อนลงไปเรื่อยๆนิ้วผมปล่อยตรงไหนเอาชื่อนั้นเลยโอเคไหมเอาตัว B นี่แหละนะครับเผื่อจะฟุกเจอ Bluemoon โอเคสาม สอง หนึ่งไป อันเนี้ยเอาเนี้ย อันเนี้ยชื่อว่าชื่อว่าอะไรทุกคนชื่อว่าเบอริชาเป็นไงคนภาคจะเรียกเราว่าเบอริชานะเออ kid name อ๋อชื่อเราก็ต้อง Bluemoon ดินะเออเสื้อเราก็ต้องเขียนข้างหลังว่า Bluemoon นะฮะเบอร์สิบ นะฮะเราเป็นกองหน้าแน่นอนสัญชาติไทยอยู่แล้วฮะนี่อ๋อนี่ไงไทยแลนด์เกิดปีเราเป็นเด็กหนุ่มไฟแรงนะฮะต้องอายุสิบแปด สิบแปด สองพันสามครับอ่าต่อไป สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าน้ำหนักเจ็ดสิบเก้าโอ้ยผมว่าอ้วนไปนิดป่ะเอาสักหนึ่งร้อยหกสิบแล้วกันอ่ะช่างแม่งแล้วนะครับอ่ะมา ดูที่ตำแหน่งถูกต้องครับกองหน้าเป็น forward นะครับแล้วก็เป็น striker ถนัดเท้าขวาอ่าหัวอุ้ยคราวนี้เราจะมาเริ่มตกแต่งใบหน้าของเด็กหนุ่มไฟแรงอย่าง Bluemoon แล้วนะฮะอันแรกเลยนะกันเราเป็นพวกผิวเหลืองอะนะนะฮะอันนี้แล้วกันอันนี้แล้วกันนะดวงตาอุ้ยเอ้ยแต่ตาผมตีพอดีงั้นเอาตาตีตามนี้เลยนะฮะต่อไปคิ้วโอ้โหอันนี้คิ้วสวยมากเป็นคนที่คิ้วสวยมากแล้วดูคิ้วผมเป็นไงทุกคนดูให้หน่อย <laughs> ผมว่าอันที่มันให้มาเลยอันนี้สวยไปเดี๋ยวสองอันเนี้ยแล้วก็ไออันเนี้ยอันไหนวะอันเนี้ยสวยเหลือเกินคือเกินจริงอะ <laughs> ต่อไปมาดูที่จมูก เป็นไงไม่มีนะฮะดั้งอะ <laughs> เอาแบบพอมีหายใจแล้วกันอ่าอันนี้พอมีหายใจแบบ อ่ะ <laughs> นึกออกไหมนะฮะมาดูที่ปากว้าวโอ้ปากเยอะจังอืมโอ้โหมันก็คล้ายๆกันนะงั้นอันนี้แล้วกันอันแรกที่เขาให้มานะฮะต่อไปอันนี้อะไรเนี่ยโหนกแก้มเหรอนะโหนกแก้มใช่ไหมอืมคางเหรอรูปรูปใบหน้าใช่ไหมผมว่าเราต้องแบบอ้วนๆมีแก้มแต่ก็ไม่ได้แบบหน้าเรียวมากนะฮะประมาณนี้แล้วกันมีแก้มนิดมือมันต่างกันยังไงวะอ๋อช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงคางนี้ต่อไปโอ้อันนี้คางแล้วนะฮะเราต้องแบบยังไงดีวะอันนี้แล้วกันอุ้ยต่อไปหูเคยได้ยินมาว่าถ้าสมมติหูใหญ่อะดีเว้ยงั้นเราต้องหูใหญ่ๆมันใหญ่ไปปะวะอ่ะอันนี้แหละหูใหญ่ๆเหมือนเหมือนช้างนะ เอ่ออุ้ยอุ้ยทรงผมต่อไปคือทรงผม short hair อุ้ยผมยาวด้วยไอ้นี่เหมือนทรงผู้หญิงเลยนะฮะแล้วทะลุเสื้อด้วยผมว่าไม่ใช่สเปคผมสักเท่าไหร่โอ้โหอุ้ยผมชอบอะไรแบบนี้ป่ะผมเอาแบบนี้แล้วกันอันนี้เลยอันนี้เลยคือมีจะงอยจะงอยไปนิดนึงอะไรอย่างนี้อันนี้นะเอานี้ต่อไปอันนี้คือหนวดเคราแต่เราเพิ่งสิบแปดไงพอประมาณแล้วกันแต่นี้มันจะเข้มไหมปะวะเอาอันนี้ก่อนแล้วกันมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับต่อไปมาดูที่เสื้อเราจะทับในหรือว่าไม่ทับในสิโอ้ มีให้เลือกด้วยว่าจะเอาแบบมีแขนยาวไหมหรือว่าจะเอาแบบแบบนี้ดีกว่าแบบนี้ดีกว่าเท่ผมว่าเท่แล้วผมผมว่าเท่ว่ะนี่แหละ พร้อมต่อไปไปดูที่รองเท้าครับอู้มีหมดคุณน่าสนใจเราต้องหาอะไรที่มันจี๊ดจ๊าดมองไกลๆแล้วแบบอ๋อ bluemoon อะไรเงี้ยมีไหมรองเท้าสีชมพูอ่ะอืมเจอแล้วโอ้โหแสบตาแต่ไกลสั้นๆเลยว่าแสบตาแต่ไกลเออต่อไปอุ้ยถุงมือสีอะไรดีนะสีชมพูอุ้ยนี่เลยสเปคเลยสเปคเลย <laughs> อุ้ยต่อไปแอนิเมชันโอ้ goal goal celebration ครับท่าดีใจครับเฮ้ยนี่คืออะไรโอ้ชิเมสซี่อะเมสซี่อันนี้เมสซี่ใช่ไหม อ๋อแบบไม่ดีใจเหมือนแลมพาร์ดตอนยิงเชลซีใช่ไหมโอ้ผมไม่ดีใจผมไม่ดีใจอ๋อเรียกเพื่อนไปดีใจด้วยนะฮะโอ้อันนี้สไลด์สไลด์เข่านะฮะนี่คืออะไร walk like me เดินให้เหมือนฉันอู้หน้ากากนะฮะ Predator โอ้โหเหี้ยน่ากลัวว่ะ <laughs> น่ากลัวว่ะอันนี้คืออะไรครับ ทำอะไรครับเนี่ยโอ้ปั่นปั่นปั่นอันไหนดีวะ โอ้อันนี้วิดพื้นไม่เหนื่อยเลยนะฮะมาวิดพื้นโชว์ต่ออันไหนดีวะ Muscle Flex โอ้บาโลเตลลี่อันนี้ในการแดเนียลสเตอร์ริช เตยโซกเตยโซกให้แน่อันนี้แหละเอาสเตอร์ริชอ่าต่อไป set piece style โอ้ถ้ายืนเวลาเราจะยืนแบบพวกแบบ set piece จุดโทษฟรีคิกอะไรเงี้ยเราจะยืนแบบไหนโอ้อันนี้เอามือจับไซเอลนะฮะมือจับเอลอ๋อประมาณนี้ใช่ไหมหุ้ยเหมือนโรนัลโดเลยนะเฮ้ยอันนี้ซีโรนัลโดนะฮะผมว่าอันนี้ดีกว่าผมแบบเหมือนพวกเดอะบรอยอะไรเงี้ยนะฮะต่อไป run อู้ running style ท่าวิ่งของเรานะฮะเราจะเป็นยังไงต่อไป morning sunshine ว้าย <laughs> ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ปะโอ้วิ่งเหมือนหนีแมลงสาบนะฮะโอ้อันนี้แบบวิ่งแบบมุ่งมั่นตั้งใจอันนี้ก็วิ่งหน้าตั้งเลยนะฮะวันนี้วิ่งแบบแขนตรงเหมือนอะไรอะโรนลโดปะเอ็มบัปเป้ปะอันนี้คือแบบคือกูจะวิ่งอะคือกูคือกูลงมาเพื่อเตะฟุตบอลอย่างเดียวคือก้มหน้าก้มตาเล่นนะโอ้โอ้โอ้อันนี้หัวจะจุ่มพื้นอยู่แล้วพี่ Darting Striker The General เฮ้ยอันนี้เท่ว่ะเหมือนแบบแท้งนะสายแท้ง The Tank ใช่ไหมเออเอานี้แหละนะเอานี้แหละโอเคครบแล้วยังไงต่ออ่าประมาณนี้นะฮะเราจะหน้าตาประมาณนี้นะนี่ bluemoon เทพซ่านะฮะคนภาคจะเรียกเราว่าเบลิสตาเบลิชาอะไรวะเนี่ย นี่หลังเสื้อเราโคตรเท่ปะลุยเอาละครับเอาละครับเราจะเป็นเด็กปั้นของสโมสรไหนเราจะไปเลือกเล่นในทีมไหนคือจริงๆเนี่ยนะฮะเราก็สามารถเลือกเล่นให้พวกแบบทีมเล็กๆก่อนแบบนึกออกไหมแล้วแบบอาจจะมีแบบลิเวอร์พูลมาซื้อเชลซีสเปอร์แมนซิตี้บาร์ซ่าซื้อก็ได้อะไรเงี้ยแต่ผมมองว่าผมอยากไปวัดเลยอะกับทีมใหญ่ๆเลยอะนะฮะขอเป็นลูกหม้อทีมนี้ก่อนแล้วกัน ขอไปลูกหม้อนะขอไปเบียดตัวจริงกับสไตรเกอร์แมนซิตี้ในเกมน่าจะเป็นกราเวเฮซุสอยู่นะฮะไปลุยมาแล้วจ้า อุ้ยนี่ครับดูทุกคนดู นี่แมนซิตี้แฟนนะฮะโอ้ Bluemoon step up ก้าวขึ้นมานี่เซ็นสัญญาด้วยโคตรเท่ดูครับเบอร์สิบแมนซิตี้เออมาดิโอ้โคตรเท่เลยนะครับทุกคนเอาเลยครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ supporter have heard so much นะได้ยินมามากเลยเกี่ยวกับเด็กหนุ่มคนนี้นะครับแหมเรียกได้ว่าเป็นเด็กหนุ่มมหัศจรรย์ที่ชื่อว่า Bluemoon อ่าอุ้ย joining up with the first team นะขึ้นมาทีมชุดใหญ่เอาละครับบอกได้เลยว่ามันแน่นอนนะโอ้เป็นเกม friendly match นะฮะเอาเว้ย อุ้ยโอเค
Well, substitution time.
เอาละครับ
Uh...
Be excited.
อุ้ยแทนริยันมา
He just needs to get out there and get a good couple of early touches.
เลสครับเอาเลย ครับ ก็มีภารกิจให้เรา นะฮะ
Let's hope he does well.
อ๋อต้องให้ได้เรตติ้ง หกจุดห้า นะครับแล้วก็ต้องพาร์ทอ๋อต้องให้สำเร็จ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเอามาเอาละมุมกล้องนี้ด้วยขอขอบอล
Gundogan.
เอาละครับดูตอน
Well, it must be mighty annoying when you can't get near the ball.
นี้ มาต่อบลูมูนโอ้ย
Berisha. Gundogan.
มาเลยครับกุดูกันไหลมา บูมูน
Just looking for the right moment for that final pass.
บูมูน เห็นสเตอร์ลิงโอ้โหแม่งจ่ายติดบล็อกเขาอีก Bluemoon ขอบอล
It's with Gundogan. City move it forward with purpose, but quick thinking defensively.
ดูว่าตอนนี้ โอ้โห ตอนนี้คือเราไม่รู้ผม
Well, very well be late excitement.
ไม่รู้เลยครับว่าทีมผมมีใครลงบ้าง นะฮะ
Five minutes left, and the margin.
ตอนนี้คือแมนซิตี้นำอยู่ หนึ่งศูนย์ ขอขอบอล ดูว่า
Ball's gone.
เฮ้ย เฮ้ยอย่าโดนนะเฮ้ย เราไปกองหน้าเราลง เยอะไม่ได้ครับ
Dangerous looking through ball. Chances on.
ระวัง
A very timely interception.
ดีมากสโตนหรือเปล่าไม่รู้ลงมาเก็บ Bluemoon โอ้โหส่วนสูงเขาแพ้เขาแล้วครับ
Cuts clear.
ลงมากไม่ได้ เชี่ยเปิด จับเอเดสันลูก
And that'll be the goalkeeper's ball.
ปาปาปามามาขอขอขอเอเดสัน บูโอ้ โอ้แม่งแม่งดะเหมือนเกมมันบอกว่าเราอะลงต่ำเกินไป
It's a neat move.
ครับ
Oh, good strike!
อู้ชนคานจับจับ
And turned onto the woodwork.
เชี่ยจะโดนให้ได้เลย
And relief as the keeper holds on.
Well, he reacts so quickly, doesn't he?
บอลมาอีกแล้ว
That's a great bit of work from him.
บูมุด
Breaking at pace.
สับขาลอกทะลุช่องมา
Well, I thought that was a certain goal.
ไปครับ
If they do hold on to this lead, the keeper will be getting all the ad.
ยิง โอ้โห
Well, a fantastic counter-attack as they move through the gears, but On the break.
ออกไปไหน ไม่รู้ <laughs> ออกไป เยอะเลยอะ แต่ถือว่าเขา เรียกว่าเป็น
And Manchester City will go to their bench.
ลูก ได้งานครั้งแรกของ Bluemoon นะ ดูแฟนๆปรบมือกันใหญ่
Gustavo Cuellar.
เขาก็สาดมาฝั่งนู้นเอ้ยอยากยิงผมอยากยิงลูกหนึ่งว่ะ Bluemoon เก็บโอ้โห ของบอลไม่ได้เลย มาต่อ เปิด โดนตีเสมอนี่ผมจะ โดนเป๊ปด่าไปเนี่ยนะลงมาเสียบอลอย่าง
Well, do they have a goal in their future? They're giving it a go.
เดียวนะ Bluemoon ระวัง
And an astute piece of defending.
เปิดมาเลย สวย เก็บลูก Bluemoon ทะลุช่องเอาแล้วครับ ขอ โอ้โหติดบล็อก
De Bruyne.
Bluemoon Bluemoon ฝากก่อน
Here's Grealish.
เฮ้ยขอ
Can he finish this?
ขอเปิดมา โอ้โห
Just cleared away in the nick of time.
โดนสกัด โอ้ยัง Bluemoon จะเบิกล่องประตู
Well, the counter chance looks very real.
แรก แล้วโอเคเอาไปก่อน นะ
And out of play, the pass nearly worked out, but not quite.
คันเซโลฮะมองไกลๆ มันไม่มีชื่อบอกฮะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนนะเนี่ยโดนแย่งเนี่ยโดน Bluemoon แย่งเนี่ย
Al-Shahrani.
อืมโหเราลงตามไปครับ
On to Giovinco.
เดี๋ยวเกมมันว่าเราครับ
Bafetimbi Gomis. A good and, and there goes the final whistle.
หมด เวลาครับลง มาเป็นตัวสำรอง โอ้โหแมนเชสเตอร์ ซิตี้ชนะทีมที่
Well, the main thing is he's got his senior debut under his belt.
ชื่อว่าเอาอะไรสักอย่าง เนี่ยอ่านไม่ทัน หนึ่ง ศูนย์ นะ
Interesting to know what you make of his performance.
Bluemoon เดบิวต์ครับอ่าโอ้ โหมีกอดลา
Well, that's what I expected, really.
ป๊อกกอดลาลาป๊อกกอด
He had a decent game without being outstanding.
โรดรี่นี
It's a nice, solid debut.
่
He'll get better, don't worry about that.
เฮ้ย นี่ถุงมือโคตรเด่นนะ นี่นี่เรา debut debut นัดแรก เฮ้ย match rating หกสิบสี่ minute play เล่นไปเพียงแค่เก้านาทีเองเห็นปะนะมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะมียิงออกไงแดงๆจุดแดงๆออกไป เออแต่ถือว่า Bluemoon จังหวะนี้ฮะ ยิง ถือว่าได้ทักทายโอเคโอเค โอ้ดูอ๋ออันนี้น่าจะเป็นเหมือนบอล friendly match มีนาโปลงนาโปลีเตะคืออะไรเป๊ปอุ้ยเป๊ปเรียกคุยฮะโคตรเท่ว่ะ เชี่ยมีเป๊ปเรานั่งกับสเตอร์ลิงกับเดอะบอยอะทุกคนโอ้ต่อไปนะเจอนาโปลีไว้ ขอลงแบบเต็มเกมได้ปะอยากลงแบบเต็มเกมอ่ะดูครับว่าเป๊ปจะส่งแล้วลงหรือเปล่าไปดูกัน
To be two substitutes in one go for City.
อุ้ย เปลี่ยนอีกแล้วครับ Bluemoon แทนกาเบรียลเคซุสครับอุ้ยเป๊ปติวอย่างดีครับ เป๊ปติวอย่างดีดูมีภารกิจต้องได้ หกจุดห้า นะฮะอ่ะโอเคมา ทำให้ดีที่สุดก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะ เดอะบอยเปิด ตั้งมา โอ้ย
Couldn't hang on to the ball.
ใครวะเนี่ยอิซิเย่ปะวะมองไม่เห็นนะไม่มีชื่อบอก
Space for Napoli in the wide position.
เป๊ ปใจเย็นนะเป๊ปให้เด็กคนนี้ปรับปรับตัวหน่อยเป๊ป <laughs> ให้ผมปรับตัวหน่อยนะครับบอส
Mario Rui.
เชียร์โอ้โหเกือบ โดนนะ
Not all that much with the header, just a little bit off target.
เกือบโดน
A change in the offing for City.
โอ้แฟร์ราน ตอเรสออกครับ ส่งริยัดมาเลสลงมาอืมโอ้แต่นำสองศูนย์แล้วนี่เพราะเขาเพิ่งเปลี่ยนเราลงมา เอเวอร์สันเปิดขึ้นหน้า มงโอ้โหเราเราไม่ได้สูงใหญ่ครับเราเก็บยากอยู่แล้วอุ๊ยสเตอร์ลิงยังไงลิง คืนโก อุ้ยได้
A story that does appear to have considerable weight behind it.
ล็อก บูมูน
Lucas Hernandez may be on his way to Chelsea.
บูมูน ขวา ออกมาริยาดมาเลสเอาครับมา เลส
Yes, the rumours suggest that the...
หักแล้วยิงโอ้โห
Oh, Stuart! Quite hit the target, Stuart.
Well, it's a decent effort, but I don't think...
โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอโอกาสแก้ตัวหน่อย มาครับ bluemoon จะคูลิบารี่ล็อกหนีคูลิบารี่ล็อกหนีคนหนึ่ง bluemoon ล็อกขวา bluemoon bluemoon สเตอร์ลิง
And attempting the through ball.
สเตอร์ลิงปาดมา bluemoon ยิงเซฟโอ้โหของมาเลสครับ
Oh, fantastic.
ยังไม่ได้ สาดขึ้นมา มง
Fabio.
เสียบ
Giovanni Di Lorenzo.
ว่าเสียบเราก็โดนตัดแต้มแล้วถ้าเสียบแบบไร้เหตุผลนะ ดิลอเรนโซ
Out of play it goes, and it will be a throw.
ออกไปเองโอเค เขามีเปลี่ยนตัวเหมือนกัน
Here it is now, a substitution.
มาเล่นชิงกับสเตอร์ลิงหน่อย
Berisha.
อืมมาได้ bluemoon เอาเลยครับ
Playing with purpose and control.
ล็อกก่อนฝาก ฝาก
Bernardo Silva.
ทะลุมาโอ้โห
Given away by City.
ติดนิดเดียวติดนิดนึงมึง
And just five minutes remaining.
ตัดแต้มกูได้ ไงวะ bluemoon ล็อกมีวิ่งไปแล้วครับ
And it's a quality pass.
ขอยิงเลยติดบล็อก
Good defending.
ยังสับขาลอกมาก่อนสับช็อปอีกทีนึง ไหลขวามาวอลเกอร์
Walker.
ทะลุมา bluemoon bluemoon ล็อกหนีคูลิบารี่คืนสเตอร์ลิงสเตอร์ลิง
Sterling.
bluemoon ออกขวาอ้าวติดบล็อกอ้าว ชิบหายกันจะโดนสวนเอา
To the opportunity. This might be ideal for the counter.
โอ้โห ถือว่าเมื่อกี้เราใกล้เคียงมากแล้วนะเว้ย เราพยายามแบบ
Oh, nice ball.
ผมพยายามหาช่องแบบยิงอะไรเงี้ยพยายามหาช่องจ่ายนะ
Insigne.
อินซินเย่
Zinedine Mashash. Oh, possibilities inside the box.
อินซินเย่ ดีมากวอลเกอร์วอลเกอร์เบอร์สอง
Determined defending.
ฝากขวา มาเลสโอ้โหคุณเลเบอรี่เขาหนาอยู่ แล้วฮะ
There is going to be stoppage time, but only the one minute.
ตัวจริงเขาหนาอยู่แล้วฮะ ขอบอล บูมูนขอบอลขวาสเตอร์ลิงเอ้า ลิง
Sterling.
เอ้า
And Berisha on the ball.
อุ๊ยยังไงดีวะ ยังไงดีวะคืนก่อนบูมูนเล่นกับเบเดโด
Sterling has it.
เดอะบอยหมด เวลา
And so the referee blows the whistle.
จบเกม สองศูนย์ครับ
It is the end of the contest,
bluemoon ลงมาก็ยัง ทำอะไรไม่ได้
and the three points go to Manchester City.
<laughs> แต่ถือว่าโอเคมีพัฒนาการจากนัด
Well, Derek, it's a comfortable win.
แรกนี่ วอลเกอร์
Deserve their victory because...
ถือว่าเป็นการสองนัดแรกเริ่มต้นได้ดีนะถึงจะอาจจะยังทำอะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันนะนะโอ้ยเราเรตติ้งหกจุดแปดทำไปเล่นไปได้ยิงสามครั้งนะฮะถือว่าโอเคถือว่าโอเค
Oh, Stuart, they must score!
โอ้แต่จังหวะนี้แม่งโคตรน่าเสียดายดูดิ สายปิ้นออก
Well, they couldn't quite hit.
อีกสักนัดหนึ่งนะฮะหวังว่าเป๊ปจะให้โอกาสเราขอลงเต็มเกมสักสี่สิบห้านาทีอะไรเงี้ยให้มีผลงานหน่อยนะเป๊ปนะมานี่ เปลี่ยนแทนกูโดกันครับ
Substitution here.
เอาครับต้อง หกจุดห้า นะฮะ มาลุย โอ้นาทีที่แปดสิบแม่งให้กู จะ
And over it comes.
จะมีเวลาไหมเนี่ย
Poor execution with regard to the corner.
bluemoon เก็บ bluemoon เลือกล็อกก่อน bluemoon bluemoon ล็อกอีกทีหนึ่ง bluemoon bluemoon สเตอร์ลิง
It's a neat move.
โอ้โหล้ำหน้า ครับ
Too much pace on that particular pass.
แต่แต่ถือว่าดีครับถือว่าดีถือว่าดีมีความกล้าเล่นนะฮะมีความกล้าเล่น
Remo Freuler.
ขอกูยิงสักลูกได้ไหม
On to Malinovskyi.
ขอผมยิงสักลูกได้ไหมครับ
And that puts them in position.
โอ้แมนซิตี้เป็นเบนจามินเมนดี้ไหมนะ
Now what can they do from here?
เปิดระวังระวังระวัง
Oh, it comes to nothing in the end. Really should have made more of that.
โดนหนึ่งหนึ่งมานี่ฮาเลยนะฮะ ขอขอไอ้โอ้โหแล้วเราไม่สูงมาดิสเตอร์ลิงเอาไป ไม่ถึงนะ ได้หรือเปล่า
There's a slide rule pass.
เอาลูกเมนดี้ โห ดัน สูงดันต่ำมากก็ไม่ได้นะสั้นเซฟระวัง
Can they take advantage? Hang on. Oh, the angle didn't favour him, but not far away at all.
โอ้ยหน้าต่างฮะ โอ้โห เกือบโดนนะ
Well, he nearly caught the keeper out there.
เมนดี้ ออกครับ
That was a really good attempt.
ลาป๊อกแทนนะ เมน
A change in the offing for City.
โอ้เป๊ป บอกว่าไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง เหมือนเป๊ปจับเรายืนเล่นตรงกลางแทนกุนโดกันเลยอะจัดตำแหน่งที่มันล็อกมาให้อะไรเงี้ย ขนาดข้ามมา โอ้ยลาปอกลูก
Over the touchline for a throw-in.
สเตอร์ลิง ดีมากสเตอร์ลิง
And here's Berisha.
ฝากหน่อย
Rodri.
เอ้า
Straight offside, but only just.
อะไรโรดี้ลูกอ๋อผมผมจ่ายให้โรดี้ล้ำหน้าเหรอ
They've decided that now is the time to go to the bench.
ผมอ่ะ ขอโทษเพื่อนโทษโรดี้ด้วยม งได้ได้เก็บ
Five minutes to go.
ขอเหอะ ขอกูโชว์ฟอร์มหน่อย
Rafael Toloi.
เอ้ยได้เว้ย
And dispossessed.
เฮ้ยหลุดแล้วครับ bluemoon bluemoon แล้วครับหลุดหลุด
Oh, he looks threatening.
bluemoon หลุดแล้วยิง โย
Oh, and it's the first of his professional career.
มาเลยครับลูกแรก โอ้โหมาแล้วเว้ยลูก แรกในสีเสื้อสี
Well, here's the replay.
นี้
Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace.
นะ หู กระชากแล้วก็เลือกกด
And when he gets onto it, he holds off the challenge, keeps his balance, and makes good contact with the ball.
บอล พุ่งเสียบใต้คาน สุดยอดเอาเลยครับมา
Well, a second goal for them here.
ดูว่าเขาจะ ยิงลูกที่สองได้ไหม อุ้ยโหเปิดข้ามนี้เลย แย่งดิแย่งดิผมว่าแย่งกันเอาเลยครับ ลูกที่สองของ bluemoon ทะลุมาเอาครับโอกาส บูมูลโอ้โห
Well, that is how defenders.
ผมเลี้ยงตรงเกินไป ว่ะ
And clears the danger.
อยากได้ อือหือ
So getting close to the end of this one, and City pushing all the right buttons.
อยากได้ลูกสองอยากได้ ลูกสอง ระวังระวัง
Well, they've been much the better side up to now.
ระวังระวังระวัง
Some of their approach play has been excellent.
โอ้โหคาเซโล
They just need to control possession for these final few minutes to cap off a really good display.
ยังไม่ ขาดครับ ลงต่ำก็มากก็ไม่ได้นะ โดนตัดคะแนนอีก เปิดมาโอ้โหไม่น่ากดขอบอลเลยครับ คือเราไม่ได้เป็นนักเตะ ที่สูงใหญ่
It might be on for them.
ผมก็จะนึกว่าโอ้โหกูจะขอบอลอย่างเดียว
Well, nothing comes of it. It looked promising.
มงมงมงโอเค เอ้า เดอะบอยเก็บไม่ได้เหรอ
And possibilities here.
อย่าโดนนะลูก อย่าโดนนะลูก โอเค
Well, able to close down the shot.
สวยเอาเลยครับจะสวนเดอะบอย มาที่บู โอ
And they have possession again.
้ ย โดนฉกอีกแล้วกู ชี้ ระวัง
Gives it a go.
สลิงมา สวยเอาหมด เวลา ครับ
Well, there's the final whistle, and Manchester City have come out on top in this game.
แต่ถือว่า ได้ประตู แรก ในสีเสื้อแมนซิตี้แล้วครับบูมูล
Your verdict?
Yes, Derek, fairly comfortable in the end, wasn't it?
สวยงามสวยงา
I thought they controlled the middle of the park for the most part, and going forward, it was some really nice, incisive.
ม เน่โอ้โห แหมรุ่น พี่มาขอแท็กนะ สีเสื้อแรก ภูมิใจภูมิใจเฮ้ย
Now, what can they do from here?
ได้หมดเลยว่ะเป๊ปชมว่ะ นะฮะ เป๊ปชมเรานะฮะพอมาถึงห้องแต่งตัวนะ เออเป๊ปบอกเยี่ยมมากไอ้นูเยี่ยมมากไอ้นูเอานิ้วโป้งไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง <laughs> มาอีกสักเกมมาเกมสุดท้ายมาครับดูว่าเป๊ ป
And Manchester City will go to their bench.
จะ ส่งเรา ลงนาทีแทนสเตอร์ลิงเลยฮะ นาทีเท่าไหร่ อยากรู้นาทีครับอยากมีเวลาเล่นเยอะๆครับ แปดสิบสามเป๊ป ให้กูเล่นสี่สิบห้านาทีไม่ได้หรอเป๊ป
Let's see about the delivery.
มงออกไปครับ
Well, sadly, too straight.
ขวา ได้เฮ้ยเดอะบอยไปยืนทำอะไรตรงนู้นน่ะ เฮ้ยเดอะบอยบั๊กเหรอ เฮ้ยได้เว้ยบูมูลเว้ยเอ้า
Well, they're certainly thinking about a winner.
บอลลั่น ขอกดด้วยขวาโอ้โห
Decent effort there, but wide of the mark.
บอล พุ่งนะแต่ยัง น้ำหนักแรงไปหน่อยฮะ ดูว่าฝั่งนู้นเขาสาดเลยมงเก็บได้บูมูลมาเก็บ บอลนะแต่สุดท้าย
Giving the ball to the opposition that time.
โดนแซะแย่งไปนะ โอ้โหกองหน้าฝั่งเขาที่เด็ดของบินบาวมันอะไรนะอินากี้วิลเลียมใช่ไหมเนี่
Williams.
ย
Options in the centre.
คาเซโลหรือวอล เกอร์วะ
Well, they're going to be very cross with themselves because that was a wasted opportunity.
วอลเกอร์ เบอร์สอง ดีมากดีมาก
A change in the offing for City.
จอห์นสโตน เตรียมลงแทนลาป๊อกนะเออ ไปบอกเอาไปเก็บก่อนเอาไปเก็บก่อน เอซันเปิดสาดโด่งมา เดอะบอยมาใช่เดอะบอยป่ะไม่รู้มองไม่เห็นนะ
Just five minutes remaining.
ฮึบ ทะลุมาก่อน อุ๊ย
Another good tackle.
ไม่ฟาวอาจารย์ เดอะบอยเสียบโอ้โหเสียบไปโดนอีก
They're on the scent of a winner late in this game.
ระวังระวังระวัง ตอนนี้มันศูนย์ศูนย์อยู่ไงนะครับมันเราไม่ได้ได้เปรียบเลยนะ
Running with the ball confidently.
ระวังระวังลูก สวยจีมา
Really good challenge.
เอาเลยครับ Bluemoon ได้สปิน Bluemoon อึ๊บ
He could be onto something.
อึ๊บ เอ้ยเอ้ย ได้ยิงโอ้โห
The goalkeeper did well to hang on to that one.
ยิง ตรงตัวเหลือเกิน ครับ โอ้สุดเหมือนจะไม่ได้ยิงนะแต่ได้ยิงก็ทำอะไรไม่ได้ฮะ มาขวามาไว้
Just cutting off the supply.
มาเลสบอกพ่อมตาย <laughs> มาเลสบอกมึงใจอะไรครับเนี่ย ไอเด็กน้อย
Danny Garcia.
ผมแม่งบอกให้ผมขึ้นสูงไปวะ
And out for a throw-in, just misfiring with the pass.
เสียทุ่มนะ อยากชนะว่าอยากยิงให้ทีมชนะว่า
Muniain. Danny Garcia.
ยังไงอะ ขวา โห โดนบินเบา
And space to cross it.
ขึง เปิดออกมา
Towards the back post. But it wasn't quite as good as it looked when it was played over.
เดี๋ยวสั้น ขอขอขอ ขอเร็ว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  โอเค เห็น
And here's Berisha.
ซ้าย เอ้ยเชี่ย
And a throw-in it's going to be.
<laughs> ผมกดผิด ขอโทษเป๊ปขอโทษขอโทษครับขอโทษครับบอส บีบีบีมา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 
Danny Garcia.
บีมาทุกคน เชี่ยวิ่งหน่อย โอ้
And a goal at this stage could be decisive.
ระวัง แยก ผมอยากจะลงมาตัดเกมเองเลยว่าแม่งชักช้า
But ultimately up a cul-de-sac.
สวยมาแล้ว ได้เลยครับ ฝาก
Kevin De Bruyne.
สวยเอาละครับเดอะบอยจ่ายธีรพัฒน์ใน Bluemoon โอกาสของ Bluemoon Bluemoon ยิงโอ้โห
He hit it with a...
ไม่ได้ได้ไงอ่ะแล้วหมดเวลาเลยเมื่อกี้ยิงเข้าโคตรเท่ โอ้หมดเวลา
It always had the potential to go the distance, and it has, so a penalty shootout is next.
เออ โอ้โหพลาด โอกาสทองฮะ
Now it is all about the penalty shootout.
อุ้ยจุดโทษ นะฮะเอา จุดโทษไม่รู้ว่าตอนนี้คือฟุตบอลรายการอะไรไม่รู้แล้วนะ เอเดสันเซฟได้ไหม โอ้โอเค
Couldn't convert. Can he get the better of the keeper?
ขอยิงได้ปะขอยิงขอยิงสักลูกนึง โอ้ยมาเลส
By the post. Well, the keeper wasn't worried in the slightest.
เอเดสันเจอใครก็ไม่รู้นะฮะ ยิงโอ้เอเดสันเลือกตรงกลาง
Keeper beaten from the spot.
เบเนโดซินบา เบเนโดซินบาตรงกลางเหมือน
He converted down the middle.
กัน
Composure is so important under these trying circumstances.
โอ้วิล เลียมเจอเอเดสัน วิลเลียมเลือกตรงกลางเอเดสันเซฟครับ
And he's come up with the save.
วอลเกอร์โอ้โหแม่งไม่เชื่อใจเด็กเลยฮะ วอลเอ้ย
Opportunity missed.
โอ้โห
And he steps up to take the shot.
ไม่เอานะขอยิงนะขอเหอะ โอ้โห
There it is.
แม่งนำแล้ว
Perfectly executed. Well, the responsibility is on his shoulders.
บูมูนยิงเอาละครับถ้าไม่เข้าแพ้เลยฮะ Bluemoon อ่าโอเค เอซันเซฟ
A goal now, and his team will prevail.
เซฟ เซฟไม่ได้เอซัน เซฟไม่ได้ก็แพ้เลยครับ เอเดสันยังอยู่
Can he remain calm?
เรียมดีแลบครับ โอ้
Goalkeeper, what's on the line?
เอเดสัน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 เซฟไม่ได้ก็แพ้เลยครับลูกนี้
If he scores,
โอ้แพ้ครับ
from the spot.
Moment to take his team.
แพ้ครับ
To finish to this.
ต้องมานั่งดูแอตแลนติกบินเบาโอ้โหดูแฟนบอลดีใจหันตูด เฮ้ยต่อไป final ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยอีกสักเกมแล้วกัน <laughs> ตอนแรกว่าจะไปแล้วอีกสักเกมนัดชิง Bluemoon เป๊ปจะส่งลงไปนาทีเท่าไหร่ครับมาเป๊ป Bluemoon เว้ยแทนใครอะเดอะบอยเหรอ ผมแทนใครครับ เชี่ยผมแทนเดอะบอยว่ะเอาล่ะอันนี้ต้องจริงจังแล้วนะครับ
Gosens.
Community Shield นี่ก็เป็นอีกหนึ่งถ้วยนะ ที่ก็สำคัญมากๆถ้วยหนึ่งนะสำหรับเด็กหนุ่มไฟแรงวัยสิบแปดอย่างเรา
Going well. Options in the centre.
ระวังระวังระวัง
What a decisive punch by the keeper. And behind it goes the concession of a corner here.
เตะมุมของเลสเตอร์ เชื่อผมลงมาช่วยด้วยว่ะแล้วเราไม่ได้สูงอะฮะ
Someone get on the end of this.
เออ
Well, clattered away.
บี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 
Ayoze Perez.
อายุเซ่เปเรส เตะระวังแมดิสันระวัง
Tielemans.
ระวังแมดิสันอาเกตจิ้มดิ
Committed challenge.
สวย Bluemoon ทิ้งออกมาก่อน
Just ten minutes to go.
ไหลมา
Manchester City have work to do,
ไหลมา
but is it going to happen?
ของบู
This
บูนี่ยิงโอ้โห
but denied by the keeper, and at this late stage of the
ใช่ไหมคันเซฟครับ โอ้โห ขอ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 ยิง ไกล
Well, it could be a huge moment, Derek.
แม่งไม่ให้
So little time left now.
โอ้โหแล้วก็เข้าซองเปิดตรงขนาดนั้นนะนะ
Any goalkeeper would accept corner kick.
ไป เปิดสายขึ้นมามงมาลูก อืมมงไม่ได้
Well, this has been widely reported on social media and in the newspapers, and now official confirmation has been received.
ออกซ้ายครับ เบอร์ทราน ตัก วอลเกอร์
Lucas Hernandez has completed his move to Chelsea.
ดี ดี ไอ้สั้น
That's about fifty-five million pounds.
สัดสัด สัดเชี่ยเกือบเข้าประตู เอง
I would say it's a good deal for everyone, particularly the player, who can now show what a great talent he really is.
เข้ากลางเล่นกับสเตอร์ลิง ตัดหลังมา ฝากสเตอร์ ลิงโอ้
Well, they have possession again.
โหผมผมจ่ายไม่ดีผมจ่ายจนตัว ไป
Well, strong play here.
ริคาโดเปเรล่าเอาระวังมันเปิดระวังมันเปิด
Ricardo Pereira.
สุดเส้นอุ๊ยอาเก้เก็บ
That's a nice looking ball. But it's actually ended up being easy meat for the keeper.
จับ ดีมากไอ้สั้น เห็นผมไหม พี่เห็นผมไหม
Five minutes to go.
โอ้โหที่ผมเขาหม่งไม่ตรงว่ะ เกือบฉกได้ อุ้ยนี่โดนเลสเตอร์นำอยู่นะฮะเนี่ยผมเพิ่งสังเกต
Ayoze Perez. Oh, fancy footwork. A really good stop at a critical stage.
เร็วเร็วเร็ว เร็วเอซันเอซันเร็วเร็วเอซัน
Well, had that gone in, there was no way back. Not much time left now, though.
เชี่ย ขอแล้วติดบล็อกครับ
Maddison
ระวังเปเรส
gives it a go.
โอ้โห
And he's outdone himself. Wonder. Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change.
โมไป โอเค
Testing the keeper at all with that effort.
เร็ว เร็ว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 
<laughs>
เห็นไหมเนี่ย แล้วผมไปล้มทำไมวะ
Bernardo Silva losing out to his opponent.
เบอร์ทรัน
Bertrand.
ระวัง ระวัง ซับ
Nice and easy for the keeper.
เร็ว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 ดิมงมา
And the electronic board showing one additional minute.
เชี่ ยมงไปไหนอะ บีบดิเชี่ยจะเสียถ้วยนะเว้ย
Maddison.
มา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 
Fighting strongly, decisively.
เฮ้ยโอกาสครับ เอาครับ
Useful looking ball.
ไหลมาไม่ถึง
Well, he had a decent reading of that ball in.
โอ้ไม่ถึง เพื่อน หมดเวลาแพ้ครับ
And full time, most satisfied.
โอ้พระเจ้า
First piece of silverware.
เรียบร้อยครับ ดู เลสเตอร์ชูถ้วยครับทำได้ไม่ดี
And that is never to be
ครับ Bluemoon
who've been backing them today.
โอ้โห มันต้องเป็นเราสิมันต้องเป็นเรา
And with friends and family in attendance, you've all.
อะ โอ้ ก็จบกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับการที่เรามาได้เปิดตำนานบทใหม่นะครับของเด็กหนุ่มไฟแรงที่ชื่อว่า Bluemoon นะครับยังไงก็จบกันไปก่อนเดี๋ยวมี part สอง part สาม part สี่กันตามมาติดๆกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe นะครับกันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า